Autonomy is an illusion.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift อาร์ โอ วี พี ยู บี จี Mobile เอช โอ เค หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ปาดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop dot com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
เอาทำไมอ่ะ
ตัวที่ combo ยากที่สุดในเกม
หยุดดิไอ้สัตว์
เอาเพ เอาเพ
เอาพี
เอาเพลง เอาเพลง
พี่อัพหนึ่งมานะ จะได้อัพสอง สโลได้
คุณจำไว้นะครับ ตัวที่ combo ยากที่สุดในเกมคือการเลน
No longer needing to lead.
ว่าเป็นตัวที่เล่นยากมากเลยนะกาลินอ่ะ
อืม
แป๊บนึงนะพี่งาน
ยากมากนะการที่จะทำให้ตัวเองตาย
ทำได้ทำได้ มันคุยไม่รอด
เอาละครับ เสีย minion ตัวหนึ่งแล้วพี่ อ่ะอ๋อดีลักลินให้
โอเค สวย เอาหนึ่งนะ พอดีมีงานมาเช็คนิดหน่อยครับ ต้องส่งให้รีบเขาด่วนๆ ไปไหนกันวะ
ซับหาย อ๋อ ซับ ซับ เอ เอฟ เค ไปแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ
โอ้เสียดายรีบกลับมาหน่อย ไม่งั้นได้ยิงละ มีอะไรได้ยิงอ่ะ มันก็โดนกูตอดอะทั้งวัน
แต่จริงๆจริงๆการเล่นแจ็คใน top เนี่ยถือว่าสนุกนะ
ไม่โดน ยกสวยแต่ตาย แก๊งดีแก๊งดีได้สองตัวคุ้ม โคตรคุ้มเลย ตอนนี้มีแข่งกับเมตานะครับ
อืมกลับเข้า meta ใช่ไหม
Or weakness.
<coughs>
Clan or tribe, they will join us. This is the will of Avarosa. Show us the path. Never lose focus.
นั่นเดินโลมเหรอ โอเค เอเมซ่าได้เล่นนะตอนนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก กูโดน โดนยกก่อน แล้วค่อยดึง ตามสเต็ป สู้ยากครับ ไล่เมซ่ามา สู้ยากมาก เอเมซ่าจะมาละ
There will be peace in the
กลางก็มาด้วย
สวยโคตร แข่งกันดีชิบหาย ปล่อยเมาส์เลย <laughs> ปล่อยเลย เออ ทีม เนี่ย ทีม เนี่ย ทีมสตรีมเมอร์ที่กูต้องการ คือทุกคนมาช่วยกูหมดอะ นี่แหละสตรีมเมอร์ที่กูต้องการอะ
โอ้ยเขาเก็บสติไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
Face death.
ไม่ใช่เอาต่อด้วยไหม
ถ้าโดนมันเอาต่อแน่จะลงให้
คือถ้าเมื่อกี้มันแปะโดนมันเอาแน่
อุ้ย อุ้ย
เอวพริ้ว
ดุดดุดดุดดุโอ้ย
โอ้โห นั่นไง
โอ้โหเนย อุตส่าห์ดี เราลงป้อมล่างเลย แล้วเดินเกมล่างละ รู้สึกว่าล่างจะได้เยอะเกินไปละ
There will be peace in the Freljord.
เสียป้อมล่างครับ
บนแพ้เหรอ
บนแพ้อยู่แล้ว เอาเลยชนะ ตัวมันไม่ได้เลย
ไวอะเนาะ
ต้องต่อคอมโบกันดีๆอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยสวย
Clan or tribe.
เก็บสามโอเค
โอ้โหเฮียแม่งยกต่อด้วยอ่ะ
เดี๋ยวป้อมครับ
เออเคยเคยมีคนสอนผมนะพี่ว่าถ้าระหว่างเสียป้อมกับเสียชีวิตอะมึงเสียป้อมเถอะ
ว่าเฮียแล้วเสียชีวิตเถอะ
ไม่หมายถึงถ้าแบบเออป้อมมันเหลือ
เออเหลือแค่นั้นเสียแค่นั้นอะเสียป้อมไปเถอะใช่
เหลือ เออ มึงอย่าเอาตัวเข้าไปแลกเลย
ตามนั้น วิ่งแล้ว
เราเครียดสมารามว่ะ
โอ้โหแฟดไม่ทันแย่มาก ไม่เป็นไรได้คิวอยู่ โอ้โหจิงวอริซ่าคอนไลท์ไปแล้วไอ้เหี้ยเจ็ดศูนย์แล้วออกอีคิปมาชิ้นแรกกูถามจริง ถึงตาย
เขาไม่เปิดเขาไม่เปิดโอกาสให้คุณสวนหรอกนะ
อืม
The bow is my will given form. I am it. It is me.
วันนี้วันเลยนะวันพุธ อืมอืม
โอ้ยไหวอยู่แล้วสบายเลย สวยด้วยสิบวิอันติ ไฟโคตรดีเลยให้ตาย
อุ้ย
เยอะ ส้นตีน ไม่พอ
โดดข้ามอันติไปเลยว่ะ
เล่นดีเล่นดีเล่นดีเขาเล่นดี ตัวนี้มีบอร์ดประชัวร์เลย โอ้ พลาดไปไม่เป็นไร รอนั่นแหละไปนี่กันแหละ เราเสียป้อมไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้
Do not confuse mercy for weakness.
บนอันนี้ตาย อ้าว หายเลย
โอ้ยต่อคอมโบสวย
สวยมาก ตอนนี้ทีมเล่นดีมาก ตอนนี้ทีมเล่นโคตรดีเลยให้ตาย ถ้าในแรงแบบมีอย่างนี้เรื่อยๆคือแบบหวานเจี๊ยบบอกเลย
อืม Jinzwaru ก็จะบอกว่ามาร์ทก็แค่หน้าบ้าน
ก็แค่หน้าบ้าน
ไม่ใช่หน้าปากซอยด้วยนะพี่หน้าบ้าน
โอ้โหเตะไปโดนมันพอดีโอ้โหแฟดไปโดนมันเตะ สวยนะแต่ไม่พอ
เมื่อกี้มันเตะไอ้นี่ปะเตะละกันปะ
เอาได้ ใช่ตีเตะมาโดนพี่พอดี
ไม่ใช่เตะมาโดนพี่พี่อะแฟดไปโดนโดนละกันกระเด็นมา
ใช่ใช่ใช่ ติดไปหน่อย
จังหวะจังหวะนรกจังหวะนรก
โอ้ยโอ้โห จิมโมริซ่ามัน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 เวอร์ไปวะตานี้
จินโมริซ่า
Freljord will.
แต่ไม่เป็นไรพี่ได้ซับถือว่าพี่โอเค พี่มันยืนยากอยู่แล้วอะเจอลีซินอะ
You face an Iceborn.
มันต้องล้วงธรรมดาแล้ว
เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วแต่อย่าให้กูได้ยิงนะกูพูดแค่นี้แหละอย่าให้กูได้ยิงนะ ทั้งวันอะ
Swiftly now.
<laughs> ยืนพิมพ์ ถึงก็ยืนพิมพ์
The bow is my will given form. It is me.
อืมเอาอีกละล้วงละ
มันออกไม่ได้มันโดนสโลว์อ่ะพี่อะ ตัวพี่ขอ
ลีซินข้างซ้ายพี่นะ
นะฮะไม่ไม่มาไม่ได้หรอกกูกันอยู่สี่คนขนาดนั้นถ้ามาก็มาเหอะ
ไม่เพราะตอนตอนแรกมันติดติดแค่ตัวเดียวไงมันติดไวตัวเดียว
เนี่ยติดสี่คนเอาดิสโลว์ไป ไม่โดน แต่บนต่อได้ครับอุ๊ย
Land or fire, they will join us. This is the will of Avarosa.
มีคนมาอีกคนหนึ่งบิดแข้ง ต้องดันบนไม่ดันไม่ได้วายกำลังมาอยู่โอเค กลางโดน ก็เป็นเรื่องดีที่ได้ป้อมบน มอไฟ
เออตอนทำไมเดี๋ยวนี้วายออกซีคอนเวอร์เจนกันนะ
ตาย เพราะว่ามันเมตาแข็งป่าแข็งออกไอเทมชิ้นนี้โกง
Strike quickly!
อ่า
ใช่โกงมากพี่เล่นโวบีพี่ยังออกเลย
อาวู
Avarosa, guide me.
แต่จริงๆผมมีเคล็ดลับอีกหนึ่งไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เรียกได้เลยว่า โหดมากๆถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็น
ก็คือ
แมกเนติกอะ เอ ดี ซี ควรออกเลยอะ
โนฮะ ถามจริง
อ๋อแมกเนติก
ใช่ ของดี
ใช่ใช่ของดี
เอ ดีซี ขาตายอะ
ก็คือสมมุติว่า สมมุติว่าถ้าหลุด position นิดนึงเนี่ยก็แค่กดกลับไปหาแท้ง
ไปหาเพื่อนก็ได้ไปหาป่าก็ได้ได้หมดเลยไปหาแบบอะไรตัวในป่าได้หมด
แก๊งเร็วก็ได้อะไรก็ได้
The bow is my will.
อื้อหือมาไฟต่อสวย
เนี่ยขอให้ได้ยิงฟรีอย่างเงี้ยแม่งเก่งเลย
สองบวกสองได้สี่สองบวกสองบวกสองได้สี่
แต่ตัวเธอนั้นทำใจแหลกอู้
ผมเป็นเส้นทำใจรัก
ชอบกินข้าวจี่
ผมบอกเรียกพ่อเข้ามาเฮ้ยนิวหางกระดิ่ง
โอ้ยโอ้ย จริงๆปล่อยปล่อยเลนไว้กับแจ็คไม่ดีนะ แจ็คมันดันเร็ว แต่แจ็คกลับแล้ว
สโลไป เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เข้าก็เข้ามาดิ ตัวรอกระทืบเป็นร้อยอะ ผมขอแค่เดียวขอแค่ได้ยิงอะผมขอแค่นั้นเลยเว้ย
ถ้าไม่ได้ยิง
สภาพ โอ้แจ็คพอแล้วแจ็คพอแล้วพอแล้วแจ็ค
โอ้ย แจ็คล้วงนะเนี่ยล้วงนะเนี่ย
โดนล้วง ไม่ไหว ไม่พร้อม ไฟผิดไปหน่อยเมื่อกี้ เสียป้อมนี้แน่นอนครับถ้าโชคดีก็เสียแค่ป้อมนี้ ใช่แล้วตัวไหนแชนตีบ่อยๆอ่ะคุ้มครับ
ไว้ไว้ไว้จะดีเหรอก็อยู่สามนะสี่ด้วยนะ
ไม่พอปิดไม่ได้
ไม่พอ
เขาเหยียบเรือสองแควไป โอ้ได้ สวยเลยโอ้โหโอ้โห
อย่าลีซิน
ลงรีเซนไม่ได้ขยับ เนี่ยความเก่ง
ไอ้เหี้ยลีซินเข้ามาโดนตี
บุ่ม
อุ้ม
มันเป็น เอ ดี ซี ที่มันไม่ได้เป็น เอ ดี ซี ขนาดนั้นนะ <laughs> นึกภาพปะ
มันมันเป็น support ในร่าง เอ ดี ซี
เออ
เหมือนเหมือนซิเวอร์อะจริงๆมันก็คล้ายๆกันเลยนะแบบ support
กันกันกายภาพเก่งนะแต่กันเวทไม่ได้เลย
จริง
I dream of the day
เมื่อกี้โดนโยนโยโยยกขึ้นไปครึ่งหลอด
I dream of no longer needing to live.
กูตายแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ยความแค้นความแค้น
กูตาย ไม่เป็นไรมีคนมาแทนให้ครับอติไหมไม่มี ของซับมันปรับมาให้มันป่าแทงเล่นได้ดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแซม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่แชมป์สอนมารามหน่อยวะ
ไลฟ์สตรีมอยู่เหรอพี่
ใช่แล้ว ใช่แล้วพี่
ได้ครับได้ที่
สุดหล่อเขา live stream
เซิร์ฟเวียดนามอยู่
โอ้ไต่ไต่แรงเป็นไงบ้างพี่
ไม่ไหวเลยอยากจะเลิกเล่นเซิร์ฟนี้ตลอดกาลละ มันอยู่ Emerald มันยากกว่าอยู่ Master ในไทย
เออพี่แชมป์ผมก็ผมแวะไปเล่น พี ซี มาแป๊บหนึ่ง
อ๋อเป็นไงครับ
ของของ อี ยู ทุเรศ
ของ อี ยู
เอ็กโคหนึ่งสิบเอ็ด
โอ้โห
เล่นยากไหมครับ อี ยู หรือว่า คนเก่งไหม
คือถ้าคือเหมือนที่ผมเคยบอกพี่เจมส์ไปอะว่าแบบถ้าเก่งคือเซิร์ฟเนี้ยมันมีอยู่สองอย่าง เก่งไปเลยกับ โง่ไปเลยอะ
ตอนนี้เอเมซ่าเอาให้ปล่อยเอเมซ่าให้ป่าเขารู้เรื่องเอเมซ่ากากมันเก่งเกินไป
อย่าง อย่างอย่างเช่นแบบว่าเล่นสมมติเล่น top ใช่ไหมเจอลัมเจอลัมเบิลเงี้ยไม่ออกกันเวท